กลับมาเคาะไข่ใส่ข่าวกันต่อ
เออ
คุณไม่รู้ได้ยังไง
นะคะ
เอ๊ะ
<laughs> ไม่รู้หมายถึงอะไรไม่รู้ชื่อรายการเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เรื่องอื่นนะคะอ่ะไม่เอาอ่ะกลัวไม่อยากไป
เรื่องอื่นเรื่องอื่น
ยังยังติดใจ
โดน
เดี๋ยว
อยู่ใช่ไหม
ยัง
เออ
ยังติดใจ
ติดใจ
เรื่องนี้อย่าเลยเรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไป
คืออย่างนี้
โดนนู่นโดนนี่นะ
เรื่องนี้เนี่ยมัน มันละเอียดลึกซึ้ง
คือจริงๆก็ไม่ค่อยอ่ะ
แล้วก็มันมีเรื่องใหญ่กว่าที่เราจะต้องจัดการ
อ๋อ
เออ
อืม
ให้เดินฝ่าข้ามไป
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
จะถามว่าคือทั้งคือการการ handle เรื่องนี้นะการจัดการ
อืม
อืม
เรื่องนี้ ไม่ประเมินประเมิน ศักยภาพของความที่จะเป็นปัญหาน่ะ
ใช่ต่ำไป
ต่ำเกินไปต่ำไป
อืม
ซึ่งเรื่องที่น่าคุยเรื่องนี้เนี่ยผมจะบอกให้คุณเก๋
ค่ะ คือ
คือเรื่องทักษะในการจัดการกับปัญหา เพราะฉะนั้นที่เมื่อกี้เนี่ยประเด็นที่คุณโสพลพูดมาทั้งหมดเนี่ย
อืม ค่ะ
คือเรื่องข่าวเนี่ยมีคนพูดเยอะแล้ว
อืม
อืม
แต่ที่คุณโสพลพูดประเด็นน่าสนใจเพราะว่าแกคร่ำวอดในวงการมานานอายุ
ค่ะ
อืม
แกก็ต้องป่านนี้คุณก็รู้แ
อืม
เออ
ต่ว่าอย่าให้เราพูด
อย่าเรียกคำบอดได้ไหมน่าเกลียดมากเลยคำบอดมัน
ค่ะ <laughs>
คำเครือ
เหมือนบอดมัน
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อย่าคำเครือได้ไหม
ไม่ใช
มัน
คำเค่รือ
มันเหมือนบอดประกาศอะ
ผม ผมย้ำอีกครั้งเลยสิ่งที่คุณโสพลพูดประเด็นเมื่อกี้ถูกสุดหลักการ crisis communication ก็คือ คุณบอกข้อเท็จจริง ตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่
ทั้งหมด
อืม
แรก
อืม
เอาคนที่น่าเชื่อถือมาพูดได้นะ
ข้อ
ค่ะ
ข้อสอง
อ่า
คุณอย่าไปใส่ใจในรายละเอียดที่ไม่ควรจะใส่ใจ
อ่า
อืม
ยกตัวอย่างเช่นข่าวเก่าเรื่อง
ใช่
เรื่องรายได้ของคุณ
เรื่องอะไรได้ชลรัศมีบริษัทกับบริษัทสายรุ้ง
ชนรัศมี อ่า
เอ่อ
อืม
คุณ ใกล้พัทยาแล้วมีแสงเจิดจ้า
อาจาฮะ
อืม
<laughs>
<laughs> ก็คือมันเป็นเรื่องเก่าถูกป่ะ
อ่ะ
เรื่องเก่า
อ่า ค่ะ
ซึ่งว่ากันจริง
มันคือไม่ได้มีข้อ
ๆมันก็มีมี เขาหากินอย่างนี้ได้เป็นหมายความว่าถ้าถ้ามีอาชีพที่ปกติมันไม่ได้
ก็ก็บอกเอาว่าง่ายๆนะว่าว่าอาชีพราชการเนี่ยนะ
อ่ะอ่ะ มันทำได้ทำได้
เงินเดือนไม่มาก
ค่ะ
ใช่ไหม
มันรับจ็อบได้
รับจ็อบได้รับงานได้ถาทำ
ทุกคนในนั่ง้ที่นี้ก็รับจ็อบกันทั้งนั้น
ใช
และเขาก็
น่ะ
่
ทำงานช่องห้าอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ไม่งั้นเราไม่พอกิน
มันมีความเชื่อมโยงกันใช่ไหมล่ะอ่าเพราะความเชื่อมโยงกัน
อืม
เออ
ส่วนใครจะมีโอกาสมากกว่าใครนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่บุญวาสนา
แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยอันนี้ที่ผมจะถามคุณโสภณอีกอันหนึ่งก็คือ
โอกาส ความสามารถ
ปัญหาใหญ่ของตอนนี้คือมันมีสื่อโซเชียลแล้วมันไปเร็วมาเร็วแล้วสิ่งที่สำคัญคือ
ค่ะ
ข้อมูล
ประเด็นนี้เนี่ยมันเข้าข่ายมีสีสันที่เป็นดราม่า
อือหือ
นี่เวลาเรื่องดราม่าอย่างเงี้ยคุณโสภณแนะนำว่าคุณจะจัดการยังไงเวลาเจอดราม่า
เรื่องวุ้นเส้นกับชาคริตหรือเปล่า
อุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช
อุ้ย่
อันนั้นเขายังไม่ firm เลยว่าเขา
มา
เพราะเพราะ
เลิกกันหรือยัง
เฮ้ย
เพราะคุณหรือเปล่า
เรื่องน้องกรีนหรือเปล่าน้องกรีน up up ไป up น่ะเป็นฟิลเลอร์หรือไป up อะไรนะมาฮะ
เวลาเรื่องดราม่านี่จัดการยาก
ฮะ
รู้สึกคนนี้รู้เรื่อง
อืม
เออคุณรู้เรื่องดราม่า
ดาราเยอะนะ
ดาราเยอะมากเลยอ่ะ
หมดเลย
เป็นสื่อต้องรู้ทุกเรื่องอ่ะ
อ่า
อย่าสู่กล่าวหาว่าโง่
อืม
ใช่ไหม
จริง
เพราะสังคมคาดหวังคนที่ทำงานสื่อต้องรู้ทุกเรื่องนะที่จริงไม่รู้ทุกเรื่องหรอก
อืม
อืม
รู้เท่าที่ต้องรู้
แต่แต่จริงๆนะเดี๋ยวนี้พอนักธุรกิจที่ทำธุรกิจอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้จะต้องกลัวเดี๋ยวคือทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยกลัวดราม่าคือมีลูกค้ากลัวลูกค้าจะโวยวายเขาเขากลัวหมดเลยเดี๋ยวนี้เพราะเขา
อ่า
ไอ้เรื่องพวกเนี้ยคำว่าดราม่านี่มันเข้าไปถึง
เออ
ธุรธุรกิจนะ
แต่จริงๆถ้ามีการบริหารจัดการที่ดีนะผมว่า
คือ คือไม่ต้องกลัวคือคนที่วันนั้นจำได้มาที่มีมีน้องผู้หญิงที่บอกว่า ขอโทษนะคะลูกค้าไม่ใช่พระเจ้าเพราะว่าลูกค้าไม่ได้ตายบนกางเขนนี่จำได้ไหม
อืม
จำได้ป่ะ
เออเออ
นั่นเขาสู้กับดราม่าเขาใช้ดราม่าสู้ดราม่า
มีเคสอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจ
อ่าฮะ ค่ะ
อ่า
คือกระทะดำบาร์บีคอน
อ่าอ่ากระทะด
อ๋อ
กระทะดำบาร์บีคอนเนี่ยพอเป็นข่าวนี้นึงผมชอบการจัดระบบการจัดการของเขา
ำค่ะ
คือพอมีข่าวขึ้นปุ๊บนะ
ค่ะ
คือเพราะว่าเขาชำนาญในการเล่นกับสื่อโซเชียล
ใช่
ใช่
อยู่แล้ว
ใช่ใช่เขาเก่ง
ใช่
เขาปิดสาขาที่เปลี่ยนกระทะทันที
มาก กระทะอือหือยี่สิบหกสาขายี่สิบหกสาขาก่อน
ยี่สิบกว่าสาขาใช่ไหม ปิดทันทีสองวัน
สองวันเพื่อเคลียร์กระทะ
หลังจากนั้นเขาขึ้น ระดมขึ้นโซเชียลด้วยด้วยรูปการ์ตูนน่ะ
อืมพี่ก้อนพี่ก้อน
ที่เขา บอกว่าเขาแก้ปัญหายังไง
อืม
ผ่านรูปแบบความน่ารักที่ เรามักจะให้อภัยไอ้ตัวนั้นซึ่งเขาใช้ปล่อยมุกมาเยอะอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ตัวพี่ก้อนพี่ก้อน
อืม
พี่ก้อน
อ่า
แล้วก็สรุปว่าก็คือ
ให้โอกาสพี่ก้อนเถอะนะ
ก็ เออ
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 คือบอกข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นสองคือยอมรับว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นจริง
ค่ะ อืม อือหือ
อืม
สามคือบอกว่ามีกระบวนการแก้ไขยังไงสี่ก็คือขอโอกาสเราอีกครั้ง
ใช
อืม
อ่าเป็น
่
step อย่างนี้เนี่ยดีมากแต่ว่ายังไงก็ตามผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์
อือหือ
ปรากฏว่าคนเรียกร้องให้กลับมาใช้กระทะแบบเดิม
อืม
ซึ่ง
มันไม่ขลังใช่ไหมเหมือนเหมือนกับหม้อต้มกาแฟใช่ไหมหม้อต้มชา
ซึ่งอันนี้ย้อนย้อน ย้อนกลับไปทีแรกย้อนกลับไปทีแรกเลยนะ
ค่ะ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าคิดยังไงถึงเปลี่ยนเพราะว่ารู้สึกตักน้ำซุปมันยากใช่ไหม
มันยาก
แต่จริงๆเนี่ย
แต่มันก็ไม่ได้เน้นกินน้ำซุปนะ
ไม่ไม่แต่ประเด็นจริงๆเนี่ยมันคือมันลึกลับซับซ้อนมากนะไอ้ไอ้ไอ้กรณีอันเนี้ย มันมีคนกล่าวหาว่าจริงๆไอ้กระทะเนี้ยมันมีขายเคยมีเห็นขาย
เออใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า
อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วก็ราคาเจ็ดร้อยบาท
อ่าอ่า
และที่สำคัญคือแต่ว่าต้องยอมรับว่าเจ้านี้เนี่ยเขาเล่นโซเชียลเนี่ยได้ได้มีแต่ได้กับได้
เออ
เล่นเป็นเล่น
อืม
เล่นเป็น
เป็นอ่ะ
เล่นเป็น
คือ
อืม
คือเราเราดูแล้วเราก็รู้สึกเออเขาเก่ง
คือที่พูดน่ะคือพูดถึงเรื่องการจัดการปัญหาว่า
อ่าอ่า
อ่าอ่า
เคสที่เขาเป็น
คือคือเขา
เคสเขาทำ
หนึ่งสองสามสี่
แล้
เก่ง
อ่ะ
วดีไม่ดีเนี่ยเขาอาจจะถูกเขาอาจจะวางแผนด้วยซ้ำ
อ่า
ที่จะเกิดปัญหาอะไรพวกนี้เขาวางแผนอยู่แล้ว
เออ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น
อ๋
เคยเคย
อยู่เบื้องต้น
อ
มีกรณีใกล้เคียงกันจำได้หมูกระทะ
อืมอืม
เออ
ที่ใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวมาขัด
อืมอืม อ่าอ่าค่ะ
จำได้ไหมที่เป็นข่าวโอ้ยสกปรกน่าดูเลยไอ้ที่จริงคุณใช้ทำความสะอาดคุณใช้อะไรขัดก็ได้
อือฮะ
คุณจะใช้ ไอ้ตัวที่ทำความที่สกปรกที่สุดนะ
แต่ไม่ไปปะปนกับอันอื่น
ในบ้านนั่นก็คือไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยที่เขาเรียกว่าสกอตไบรท์เนี่ยนะ
อืม
อือหือ
สกปรกที่สุดในบรรดาที่ในครัวของคุณเพราะมัน
อืม
เมื่อคุณล้างแล้วล้างอีกแล้วมันหมักเชื้อราแล้ว
เออ
ค่ะ
สารพัดอย่างเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณล้างเสร็จแล้วนะมันสะอาดนะเพราะว่า ไอ้ไอ้ไอ้ตัวเชื้อลงเชื้อรา
ก้อนมันจะ
เออใช่
มันติดอยู่ไอ้ไอ้
อยู่ในนั้น
ใช่ใช่
นั่นอยู่ไอ้ไอ้ฟองน้ำเนี่ยนะ
อือ
อืม
ติดอยู่นั่นน่ะฉันจะใช้ไอ้ใช้ใช้ทางมะพร้าว
หือ
จริงๆทางมะพร้าวได้แต่ว่าคุณต้องไม่ไปทำไม่ไปปนกับอย่างอื่นไง
อืม
ใช่
คือทางมะพร้าวหยิบมาใหม่ๆเนี่ย
อ่า
ค่ะ
first hand เนี่ย
อ่าฮะ
มาใช้กับสิ่งนี้เลย
อืม
อืม
อ่า
แล้วไม่ต้องปะปน
อืม
แต่ว่าคนมันจะนึกภาพว่าไม่กอดทางมะพร้าวหรืออะไรไปใช้
เอาไปแล้วไปใช้ทางนะอ่า
ใช่
อย่างอื่นด้วย
อืม
อืม
ซึ่ง
แม้กระทั่งผ้าเช็ดจานเนี่ยผ้าเช็ดจานนะคุณเห็นเขาผ้าไปเช็ดจานใช่ไหม
ถูกไหม
อือหือ
แล้วก็ผ้าก็เช็ดจานไหนทำไมเฮ้ยผ้ามันสกปรกหรือเปล่าวะเนี่ย
ทุกจานสกปรก อืมใช่
อืม
จะกล้าทานไหม
อืม
เห็นไหมล่ะแล้วก็แล้วก็กลัวนะเพราะว่าเฮ้ยมันเช็ดหลายทีมันสะอาดจริงหรือเปล่าวะบางที กุ๊กเนี่ยเอาผ้าพาดบนไหล่แล้วเช็ดมือ
เช่นเดียว อ่า
อืม
ใช่ร้านที่ผมไม่อยากกินเลยนะคือร้านที่ คนผู้ชายส่วนใหญ่เป็นผู้ชายถอดเสื้อทำอาหาร
อืม
ไอ้ประเภทถอดหมวกแล้วมีขนรักแร้เต็มตัวนะไม่ใส่เสื้อกล้ามด้วยขนรักแร้เต็มตัวแล้ว
อ่ะ
ผมไม่กินอ่ะ
ตัวมันย่องนะ
มีเหงื่อกระเด็นอะไรเงี้ยผมไม่เอาอ่ะ
เห็นดูแล้วมันใส่เสียนะ
อืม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 
เห็นไหม
เออ
เออถ้าผู้หญิงลูกบิสูงบิกินี่แล้วคุณโอเคไหม
ผมเดินออกนะ ฮะ
ถ้าผู้หญิงแต่งชุดบิกินี่ทำครัวทำเอาโอเคไหมโอเคไหม
ได้เพราะผู้หญิงไม่มีเหงื่อออกเยอะ
อ๋อ
ไม่มีขนจักแร้
น่าจะ
แล้วบาง
แน่ใจนะ
มี
เราไปดูเราดูประเภทเจ้าป้าทอด
ไม่ส่วนใหญ่เขาเขาเขา
เจ้าป้า
เหงื่อผู้หญิงมันหอมหวาน ไม่งั้นจะมีสุรานารีแดงเหรอ
อืมผมเคย คุณดีนเขาบอกผมว่ามันหอมหวาน
เหงื่อที่ออกมาจากผมงอกผมไม่แน่ใจว่าหอมหวานนะ
อืม <laughs> ก็ยังงอกสิ
ไม่คือคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
คุณพูดถึงภรรยาคุณที่บ้านเหรอ
อ่ะ
ไม่ใช่ป่ะผมไม่งอกผมไม่งอก
อ่า
เรื่องของเรื่องเนี่ยก็อย่างว่าแหละผมว่า
ค่ะ
ธุรกิจร้านอาหารเนี่ยมันต้องการความ
อืม
ละเมียด
อืม
และ ความ
ความประณีต
เป๊ะ
ความความประณีตนะ
เป๊ะในระดับหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ความความน่าดูอย่างนี้ดีกว่า
อืม
แต่
ประเภทประเภทไอ้ ไอ้นุ่งผ้าขาวม้านะแล้วใส่สวมเสื้อกล้ามขมอนะ
เออไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้
แล้วตัวมันมันนะหัวล้านๆนะแล้วก็ หัวระยะยาวกระเพื่อมกระเพื่อมเนี่ยแล้วมัน มันดูยังไงมันก็ไม่ไหวอ่ะ
เขาเรียกว่าขลัง
กิ๊กกุ๊กกุ๊กสมัยก่อนเนี่ยเขาถึงมีหมวกเพราะว่าเขากลัวเส้นผมลงอาหาร
กุ๊กรุ่นเก่า เคาะปุ๊บ
เออ
อืม
ถูกไหม แต่จริงๆเนี่ยย้อนกลับไปไปไอ้ก็พี่ก้อนนิดหนึ่งพี่ก้อนเนี่ย
ค่ะพี่ก้อน
อืม
ผมว่าที่เขามุกเปลี่ยนกระทะดำเนี่ยเพราะว่าเขาจะไปอิงกับไอ้กระทะเกาหลีที่กำลังฮิตหรือเปล่า
ใช่ใช่
อืม
คือ
ผมว่านะ
ไม่ไม่คือเขาเออแต่เขาไอ้ไอ้กรณีตอนเปลี่ยนนี่นะเขาก็ได้ทั้งขึ้นทั้งร่องนะ
อือหือ
ได้ขึ้นทางร่อง
คือร้านเก่าก็ขายดีเพราะมีของมีของ
ค่ะ
มันเหมือนทำให้ดึง
กำนัน
ใช่
คนเข้าไปอีกรอบหนึ่ง
อ่า อืมใช่
อืม
คือตอนนี้อย่างน้อยก็เป็นข่าวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อืมคือเป็น
และ
หรือเป็น
ข่าวแหละ
ทุกคนก็อยากไปลอง
เป็นกิมมิกไหม
ขนาด
เป็นกิมมิคเป็น
หรือเป็นกิม
กระทะ
เอ่อ
มิกใช่ไหม
ใหม่
กิมมิคเป็นกิมมิคเป็นกิมมิค
ดูซิว่าไปกินแล้วจะมีมีสีอ่าแล้วก็
จะมีสีดำเปล่า อืม
เดี๋ยวจะคือเออผมว่า
เพื่อคือที่ที่ที่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมคือคนเนี่ยก็ยังอยากไปกินเนี่ยอย่างน้อยก็สองครั้งละคือร้านใหม่กับร้านเก่า
เขาเก่ง อืม
เออใช่
<laughs>
คือวิธีที่ผมจะบอกว่ามัน
เออวิธีดีล
ค่ะ
เกิด การจัดการปัญหาพร้อมกันกรณีเครื่องบินเหมาลำไปฮาวาย
อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ
อืม
กับกรณีกระทะดำบาร์บีคอนเนี่ย
กระทะดำบาร์บีคอน
อืม
ทักษะบริหารการจัดการเนี่ย คนละระดับเลยนะ
งั้นเราต้องเชิญผู้บริหารสื่อของพี่ก้อนเนี่ยไปประจำหน่วยงานของรัฐปะเนี่ย
ผมให้ ไม่แต่แต่แต่จริงๆเนี่ยก็มันไม่ได้ใช้ได้กับทุกอย่างแต่ว่า
เออมันมันมันไม่ได้ใช้ได้กับทุก
อ่าอ่าอ่าอา
การที่ดีเนี่ยจริงๆเชิญคุณโสพล
อย่างหรอก
อ๋
กับทีมพวกเรา
ดีดีที่สุด
อืม
อ
คือ
ไป
ข้อกอเชิญเข้าไปข้อขอแต่ข้อสุดท้ายคือต้องเชิญคุณโสพลไปอยู่ดี
เพราะว่า คือการบริหารจัดการเนี่ยเรื่องสื่อเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
แล้วคนข้ามบอร์ดมาอย่างน้อยเกือบแปดสิบปีอย่างคุณโสพลเนี่ยมันต้องมีอะไร
แน่นอน
ไม่ใช่
บ้างไม่ใช่อ่ะ
สี่สิบปี
คือเป็นเรียกว่าเป็นผู้เฒ่าแห่งวงการสื่อ
สี่สิบปี
ไม่ผู้เฒ่านั่นแหละ
ก็
ไม่
คนอายุยืน
แต่การบริหารจัดการสื่อจากนี้ไปนะจะอยู่ในมือของพลตรีพลตรีพลโทสรรเสริญตอนแรกเกิดพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดแล้วนะ
เออ
เอาเข้าไปดูกรมประชาสัมพันธ์แล้วนะนี่ก็ต้องมาออกมา
โอ้โหประชาสัมพันธ์มี
ออกมาบริหารจัดการเองเลยนะ
อืมเขา
ไหวไหมไหวไหม
เขาจะล้างความกลัวให้หมดไป
อืม
อืม
ฮะ
ไหวไหมไหวไหม
ก็ต้องโทรหา
เออ
ผมว่า
คุณไก่อูนี่ต้องโทรหาคุณโสพลน่ะ
ผมว่าเรื่อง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 โฆษกเนี่ยผมไม่รู้จักพี่ไก่อูผมไม่รู้จักคุณไก่อู
ฮะ อืม
ถ้าถ้าถามถึงพี่ต๊อดผมพอรู้จัก <laughs> พี่ต๊อดนี่อยู่กันมาตั้งแต่เด็กก็เลยพอรู้จักกันบ้าง
อ๋อ
อืม
อืม
อันนี้ที่มีแฟนนั่นใช่ไหม
แต่ว่า
ใช่ป่ะ
อะ ที่เป็นดาราเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ่าคุณแก้วใช่ไหม
อืม
อืม
มาบอกว่าไอ้ต๊อดเนี่ยนะหน้าตามันดีตั้งแต่เด็ก
คุณเรียกถึงไอ้เลยเหรอไม่ให้เกียรติเลยนะ
ท่านผู้พันเขาเรียกผู้พันแล้วนะ
ผู้พันผู้พันตอง
ผู้พันต่อปะ
ผู้พันวินไทย
ผู้พันวินไทยอ๋อโฆษก
อ่า
กองทัพบกอะเห
อืม
พันเอกใช่ไหม
รอ
พันเอกพันเอกพันเอกพัน
พันเอกพันเอก
เออ
เอกพันเอก
รู้จักกันตั้งแต่เด็ก
สามีคุณแก้วพิรดี
แฟนคุณแก้ว
ใช่
อ่ะแฟนหรือสามีแฟนแฟนสามี
สามีเนี่ย เขาเลิกกับแฟนนั่นแหละ
เออ
ก็เจอบ่อยนะเจอตรงเทเวศเนี่ย
อ่าอ่า อ่
เนอะ
อืมเขาเดินข้ามถนนด้วยกัน
า อ
อ๋อ
เออื
ม
ไม่รู้มาทำอะไร
ฮะ
ก็
มาคุมป่ะมาคุมป่ะ
ตอนที่คุณ ผู้ผู้พันตอนเนี่ยนิสัยดีสนิท
มาคุม
ฮะ
กัน
มาคุมผู้พันตอน
อืม
ก็แต่
อืม
ฮะแต่เรื่องของเรื่อง
ผู้การแล้วสิใช่ไหม
ผู้การเออผู้การว่า
เออผู้การพันเอก
ฮ่า
ผู้การผู้
แล้ว
ฮ่าฮ่า
การ ผมเนี่ยระดับผมเนี่ยผมไม่มีเพื่อนเป็นนายพลนะผมมีแค่เพื่อนระดับผู้การ
สมมุติเกสมมุติอย่างนี้ละกัน ในวิกฤตขนาดนี้และข่าวมันเลอะเทอะจนล่าสุดพลโทสรรเสริญออกมาบอกว่าตอนนี้มีความพยายามจะถ้าฉันถ้าแกชั่วฉันก็ชั่วฉันชั่วแกชั่วอย่างเงี้ยเหมือนการใส่ร้ายกันที่เราบอกถ้าจะแก้ปัญหาในช่วงวิกฤตแบบนี้มันสับสนอลหม่านพี่ๆเสนออะไรเอออะ
เรื่องอะไร
เออ
เสนอคุณโสพล
เอ้ยอย่าสิแหมเขาเขาไม่เรียกไปหรอกก็คิดซะว่าให้เป็น
เฮ้ย
เรื่องเลยเรื่องอะไร
วิทยาทานเรื่องเนี้ยมันวิกฤตขนาดนี้แล้วเอาไงดี
โอ้โอ้ยมันพูดไม่ได้ต้องต้องต้องไปนั่ง
เฮ้ย
นั่งลำดับเบื้องต้นประ
เหตุการณ์ให้เขาเนี่ยเหรอ
ไม่ต้องต้องประเมินกันใหม่หมด
อ่า
ต้องมาใส่ตะกร้าประเมินกันใหม่เพราะว่าตอนนี้มันมันเละตุ้มเป๊ะไง
อืม อือหือมันเละแล้ว
มันมีมันมีหลายฝ่ายลุมกินโต๊ะอยู่ใช่ไหม่
ใช
มีทั้งสื่อสื่อหลักสื่อกระแสสื่อสารพัดสื่อสื่อ
สื่อเทียมบ้าง
สื่อเทียมบ้างสื่ออะไรก็แล้วแต่นะ
ให้ปอทไปจัดการ
สื่อเสียมสื่อเสียม
ถ้า
พอไหมให้
สื่อเสียม
ถ้าถ้าถามผมนะ
ปอทไปไล่ไล่หาไล่จับพอปะ
ถามผมเนี่ยนะอย่างที่คุณโสพลพูดอะ
อ่า
อืม
ถูกสิ่งแรกที่เขาทำคือเขาต้องมา
นั่งดูกันใหม่
ทำทำแผนที่ก่อน
นั่งกันใหม่
ค่ะ
ทำทำแผนที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบันตอนนี้
อืม อือหือ
ว่าอะไรมันอยู่ตรงไหน
อืม
กระสุน
ยังไง
อืม
ตกตรงไหนเยอะที่สุด
ใครทำอะไร
แล้วความความสำคัญ
เขาเรียก
อืม
mapping มันก่อน
อือหือ
ใช่
หลังจากนั้นเนี่ย พอ mapping เสร็จเนี่ยก็จัดลำดับความสำคัญ
อืม
เหมือนกับเป็นโซนหนึ่งสองสามสี่
อืม
อือหือ
พอรู้ว่าลำดับความสำคัญหนึ่งสองสามสี่เป็นไงหลังจากนั้นคุณทำยังไงคุณเก๋
อือหือ
คุณต้องมาวิเคราะห์แต่ละอันเป็น scenario
อือหือ
ว่าไอ้นี่ถ้าไปถึงขั้นนี้จะเกิดยังไง
อืม อืม
ขั้นนี้ไงแล้วพอคุณได้ grouping เลยเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำคือคุณต้อง set ทีมมอนิเตอร์ไปเลย
อ
คือคือืเขาทีมอธิบายเนี่ยเขาไปโฟกัสไปใส่ใจกับเรื่องค่าอาหารมากันไป
ม อ่า
อืม
ค่าอาหารซึ่งหกแสนบาทที่ว่าเนี่ยนะ
ค่ะ
ที่จริงมันกินหกมื้อเจ็ดมื้อแปดมื้อนะ
อ่า
ไม่ใช่แค่มื้อเดียวนะ
ค่ะ
ผมต้องบอกว่าเข้าไปสามสิบแปดคนเนี่ยนะ ถ้าคุณจัดงานค็อกเทลเนี่ยเท่ากับคุณจัดหกมื้อ ถ้าเอาสามสิบแปดคูณหกนะ
อือหือ
อืม
จำได้ไหม
อืม
สามสิบแปดคูณหกหกมื้อเนี่ยจำนวนคนมาเท่าไหร่ล่ะ
อืม
สามสิบแปดคนคูณหกมื้อก็เกือบสองร้อยอ่ะ
อ่าฮะ
สองร้อยคนหกแสนบาทถ้าคุณไปจัดงานตามโรงแรมเนี่ยแพงไหมหกแสนบาท มันแล้วแต่ว่าต่อหัวคิดราคาเท่าไหร่เครื่องดื่มด้วยอ่ะ
ส่วนใหญ่นะคุณโสพล
อืม
จัดงานตอนนี้ที่ที่โรงแรมเนี่ยนะใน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 ประสบการณ์หัวเนี่ย
อ่า เท่าไหร่หัวเท่าไหร่
ประมาณเจ็ดร้อยขึ้นไป
เจ็ดน่าจะเจ็ดประมาณเจ็ด
อ่า
แล้ว
อ่า
เจ็ด
ก็
ปั๊บปั๊บหนึ่งปั๊บหนึ่ง
ร้อย
นี่นี่ผมหมายถึงค่าอาหารนะ
ปั๊บหนึ่ง
อือหือ
อัดเทปอยู่นะครับอัดเทป
ไม่รวม
อือหือ
อยู่ปั๊บเดียวโทรกลับ
ไม่รวมค่า
อืมอืม
อัดเทปอยู่
อือหือ
โอ้โห
วันเกิดวันเกิดครับ
เออเขาเขา
คุณเล่นอย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง happy birth
เขารับกันได้แบบนี้
โอ้โ
อ่า
เลย
ไม่ต้อง
ห
อ่า
happy birthday ไม่ต้องไม่ต้อง happy birthday
อ่าอ่า อ่า
อ่า
ครับนะ
อย่ามา happy birthday กันตอนนี้และอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับ
ไม่หรอกว่า
เพิ่งซื้อฟาริเซีย
เออ
เพราะเพราะฉะนั้นวิธีการบริหารจัดการเนี่ยเรื่องค่าอาหารจะไปใส่ใจมันเยอะ
ตอนนี้
อืม
ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกอธิบายตั้งแต่ต้นจนจบให้ครบกระบวนการแล้วทำอธิบายแล้วให้มันสั้น
อืม
คือคือข้อมูล
ง่ายๆเข้าใจแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงมันอีก
อืมคือข้อมูลที่เขาไม่ได้พูดถึงก็คือปัญหาเรื่องการบินตรง
อืม ค่ะ
สองและความสัมพันธ์ที่ไทยอเมริกาแต่ก็มีปัญหากันอยู่
อืม
บอกว่าอเมริกาตอนนี้ที่เชิญเราไปเพราะว่าก่อนหน้าเขาเล่นงานเรามาตลอดมาตราร้อยสิบสองเอ๋ยนั่นนี่โน่นเอ๋ยสารพัดอย่างใช่ไหม
อ่าสิทธิมนุษยชนชน
ตอนนี้นะดูเตเต้จะขี่คอโอบามา โอบามาจะเข้าฟิลิปปินส์ไม่ได้เพราะโอ้โหดูเตเต้ด่าแม่โอบามาทุกวัน
อ่า
เดี๋ยวก็เป็นลูกกะหรี่บ้างเดี๋ยวก็ไปลงนรกบ้างสารพัดอย่าง
ค่ะ
โอบามากำลังสิ้นท่าเพราะไม่มีอะไรก็ต้องง้อไทยไง
อือหือ
ตอนนี้เลิกพูดแล้วร้อยสิบสองทั้งหลายแหล่ไม่พูดแล้วสิทธิมนุษยชนเลิกพูดแล้วเพราะว่า
ค่ะ
อืมเปลี่ยนท่าทีอืม
ไปไหนไม่ได้แล้วต้องหาเมืองไทยอย่างเดียวไปเวียดนามก็ไม่ได้
ค่ะ
อืม
รัสเซียเขาดูแลอยู่พม่าจีนก็ดูแลอยู่เขมรก็กระจิตเดียวจีนก็ดูแลอยู่ด้วย
ค่ะ อือหือ
มาเลเซียไม่เอาอยู่แล้ว
ค่ะ
มุสลิมใช่ไหมอินโดนีเซียก็มุสลิมไม่เอาอยู่แล้ว
อืม อืม
อืม
สิงคโปร์ก็กระจิตเดียวเอาเรือรบไปสองสามคำก็เต็มเต็มเกาะแล้วก็เหลือแต่พี่ไทยคนเดียวที่อเมริกาต้องเอาใจอยู่ตอนนี้
อืม
อืม
เพราะมีทางเลือกอื่นต้องอธิบายทางนี้ด้วย
นี่พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์อเมริกากับไทยก็ยังลืมไปเรื่องที่ยังไม่ได้ดราม่าอีกเรื่องที่ยังไม่ได้พูดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ให้เบรกไปแล้วเรื่องพี่หว่อง
อ๋อ
อ่า
พี่หว่องนี่ยัง
พี่ว่องมา
อาโจโจ
ไม่คุย
สี่สิบ
หวังใช่ไหม
เลยนะ
ปีโจโซว่องงั้นเบรกก่อนละกัน
อ่า
เออ
ไม่รู้กลับมาเลยกี่นาทีก็ไม่รู้เนี่ย
ก็พวกนั้นน่ะก็คนที่เชิญมาคือพวกเสื้อแดงเท่านั้นแหละแอบแดงเสื้อแดงเท่านั้นแหละ
อ่า อ่า
ต้องการยืมปากโจโฉหวังมาด่ารัฐบาลไทยพูดถึงประชาธิปไตยโจโฉห
อ่า
ค่ะ
วังอายุสิบเอ็ดสิบเก้าปี
สิบเก้า
อ่า
แล้วมีประสบการณ์จัดม็อบสู้คุณโสพลยังไม่ได้
โอ้โ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้พูดเรื่อง
เลย
ห
จริงค่ะ
คือคุณโสพลร้องเพลงยังมีคนเยอะกว่า
เออ
พัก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 ก่อนครู่หนึ่งช่วงสุดท้ายเดี๋ยวถ้ามีเวลากลับมาคุยเรื่องนี้แล้วต้องไม่ลืมโจ๊กด้วยสำคัญ
อ่า เออ
ไม่มีเวลาแล้วสิ
จก
ไม่มีอะสิ
ไม่มีแล้วมีเวลาแล้ว
พักก่อนสักครู่เดียวค่ะ
อ่า